มื้อนี้ได้หน่อไม้มาแล้วจ้า
เอาต้ม หวีเอาต้มต้มกระดูกไว้สักหม้อหนึ่งอ่ะ
จ้า เมนูคือว่าต้มกระดูกหมูนะจ้าอืม หม้อหนึ่งนะจ้าเนาะ อีกอันหนึ่งก็ เห็นไหมคะต้มกระดูกหมู หน่อไม้งามงามพี่น้อง พี่ท่าน อันนี้ใหญ่เด้อเบิ่งดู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 พี่น้องเบิ่งดู อือฮึ แล้วก็ใส่หยังเห็นบ่คะ เบิ่งหน่อไม้ พี่น้อง พี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ย เขาเอิ้นหน่อไม้หยังหน่อไม้หวานเด้อพี่น้อง นี่นี่แผนกปอกค่ะแผนกปอกหน่อไม้ เบิ่งเอาซะชำนาญบ่คะ อืม ไปซอยกันเด้อค่ะ เป็นไงเราปอกหน่อไม้ให้นะคะเนาะ อืมเป็นไงเราปอกหน่อไม้ให้ อืม น่ะเห็นบ่ อุ้ย ต้มกระดูกหมู ต้มจืดเนาะพี่น้อง ทั้งหมด สามหน่อ
เบิดอันนี้บ่
ฮะ
เบิดอันนี้
นี่เด้อีกหน่อหนึ่ง เห็นบ่คะ นี่ตะหน่อย เขาเอิ้นอะไร หน่อไม้หวานพี่น้องต้มใส่กระดูกหมู แซ่บแล้วก็ใส่ปลาหมึก ใส่ไปฮื้อน้ำเนาะพี่น้องเนาะ อืม ใส่ไปฮื้อน้ำนี่แผนกปอกนะ หน่อบักใหญ่ เห็นบ่คะ เอาแต่มือกับพ่อค่ะไปเนี่ยแล้วปอกหน่อไม้ให้ นี่แล้วเป็นอัน ผู้ซอยปอกหน่อไม้นะพี่น้องอืม อันนี้ อันนี้หังหน่อใหญ่เด้อพี่น้องพุ่นน่ะ เบิ่ง อุ้ยแต่แกงเปิดนี่เนาะคือสิหวานจ้วยจ้วย อืม คือสิหวานจ้วยจ้วยเพิ่นว่าเนาะโอเคนะคะคลิปนี้ก็ เอาไว้ส่ำนี้ก่อนนะจ้า ถ้ามักคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ ซับสไครบ์ให้ได้ด้วยจ้าด้วยจ้าหวัดดีค่ะ